เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้อยู่กับกาชาของโนเอลนินนี่นะฮะเป็นกาชาของบันดวิดและตัวในตู้ก็เป็นเทสเป็นนิยายวันเดบิ บันดวิด ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่ง ผมตั้งใจจะเปิดกาชานี้นะ เพราะว่าผมรอดูตู้กลางเดือนแล้วกลางเดือนมันแบบ จืดจาง เหมือนน้ำเปล่า ก็เลยไม่เปิดดีกว่า อีกอย่างมันออกตั๋วฟรีได้ เรามีโอกาสที่จะเห็นมันออกหลังตู้ ของตู้อื่นๆ หรืออาจจะออกหลังตู้ที่เราจะเปิดนี้ หรือว่าออกจากตั๋วรวมที่เราดองไว้ก็ได้นะ ผมก็เลยไม่เปิดมันซะเลยนะ มาเปิดอันนี้แทนเพราะว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่ากันเยอะครับนินนี่เป็นตัวแรงนะฮะ นินนี่เขียวหน้าตู้เป็นตัวแรงมีเกจเอฟเฟกนะเกจเอฟเฟกเต็มก็แรงฮิต1แรง 100% นะฮะ โนเอลม่วงตัวนี้ก็เป็นตัวแรงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แรงแบบนินนี่นะ จะเป็นแรงแบบถ้าไม่ตายแรงนะฮะ ตัวก็พอแรงอยู่ไม่แรงมาก แต่ว่ามีไม้ตายแรง ติดสถานะยิ่งแรงครับ แล้วก็มีไม้ตายแรงนะฮะ ติดสถานะ 80 อ่ะ อีก 40 160 อ่ะ ติดสถานะทั้งหมด 160 อ่ะ มีถ้าโจมตีสีน้ำเงินด้วย โจมตีซ้ำขณะล้มด้วย แบบต่อเนื่องเลยฮะ อันนี้ เล่นได้แบบต่อเนื่อง ศัตรูล้มปกติเราต้องรอศัตรูลุกขึ้นมาใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องรอครับ ศัตรูล้มปุ๊บโจมตีต่อเลยปั๊บทันทีทันใดครับ ต่อไปเป็นบันโก้แอนโอซูชิ ตัวนี้เป็นตัว drop 3นะของสีส้มนะ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะครับ สีส้มจะมี drop 3อยู่ 3 ตัวนะ จะมีอุนคิโอราส้มด้วย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เทศกาลล่มอ่ะอิคาคุ เมซี่ฟ้าครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงครับ มีธนุกาศสีน้ำเงินครับ แรงและฮิต2นะ ติดสถานะอีก160 นะฮะ ทีมปาร์ตี้อีก 20 ความเสียหายแรงอีก 40 นะฮะ แรงพอสมควรเลยสำหรับเมซี่ เมื่อติดสถานะจะแรงขึ้นเยอะนะครับ เมื่อไม่ติดสถานะก็แรงอยู่ 240 นะ มันก็โอเคอยู่เหมือนกัน ติดสถานะง่ายด้วย ต่อไปเป็นบูโน่ส้มครับ ตัวนี้ไล่สังกัดครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีเกจเอฟเฟกเหมือนนินนี่เลย เกจเอฟเฟกเต็มแรงขึ้น 100% แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% มีธนุกาสีแดงนะฮะ ฮิตแรงบวก 2 ครับ มีเกจ heal 30 ครับ เกจเต็มบวก boost SP 50% ครับ เกจ recharge อีกนะฮะ start gauge 70 อีก ค่อนข้างดีครับสำหรับบรูโน่นะ แต่ก็ แรงสู้นินนี่ไม่ได้ ของนินนี่มันจะมีเกจ rampage ด้วยนะฮะ เกจเต็มเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นด้วย ต่อไปก็ เป็นโนเอลฟ้าครับ ตัวนี้แรงไม่ตายแรงมี boost SP drop น้ำหอมเล็กใหญ่ นินนี่ม่วงเหมือนกันครับ ตัวนี้ drop น้ำหอมเล็กใหญ่ครับ แล้วก็มีตีมุดดินด้วยครับ ค่อนข้างดี มี ยมทูตสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นด้วย แรงระดับที่2มีติดอ่อนแรงทุก 5 วิบรูโน่แดงตัวนี้ใช้ในสังเวียนนะฮะ มีทะลุกาดสีน้ำเงินด้วยครับ มี super armor โจมตีศัตรูซ่อนตัวครับ ตัวนี้ก็แรงนะ เล่นได้ดี ปัจจุบันยังเล่นได้ดี นินนี่เขียวตัวเก่าครับ อันนี้เราอาจจะไม่เคยเห็น ability นี้มาก่อนนะ โอกาสบล็อกการโจมตีถ้าโจมตีสีน้ำเงิน 100% แล้วก็โนเอลเหมือนกันครับ มี ability แบบนี้เหมือนกัน เป็น 2 ตัวที่เก่าแล้ว แต่ก็เล่นได้นะ ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะฮะ ผมจะลองเปิดสัก10 สเต็ป แต่ถ้าดวงดีผมจะจัดไปเลย15 สเต็ปครับ 3,300 เม็ดนะตัวที่มีนะ เปิดหมดหน้าตักไปเลยนะฮะ ตอนนี้มันจะมีกาชาอยู่หลายตู้นะ แต่ผมตัดสินใจที่จะเปิดตู้นี้แหละ อีกอย่างตู้กลางเดือนผมมองว่าไม่คุ้มนะฮะ น่าจะไม่เปิดนะฮะ มันเป็นตัวตีกิวอะตู้กลางเดือนอะปู อุคิทาเกะนะฮะ แต่ถ้าใครชอบอุคิทาเกะก็ได้นะ อุคิทาเกะไม่ค่อยมาบ่อยนะฮะ มาไม่ค่อยบ่อย
語り得ぬものなのだ。
ปูรู้สึกจะมาบ่อยเหลือเกิน โอเค หลุดเลทมา1ครับ ตัวเก่ามา1ถือว่าเปิดได้ดี สเต็ป2ไม่มีอะไรกดข้ามไป สเต็ป3ผีเสื้อ3ตัวรุ้ง โอเค ออกแน่นอนครับ แต่จะได้ตัวไหนนะ ต้องมาลุ้นกัน
楽しい時間にしましょう。
Merry Christmas โนเอลฟ้าครับ drop น้ำหอมเล็กใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ผมมี เป็นซันเงสึอยู่นะฮะ ซันเงสึกับเซนจูมารุครับ 2ตัวนี้ครบถ้วนครับ เพราะว่ามันเป็นตัว drop 3นะ โอเค อ่ะ สเต็ป4ผมว่าเอาเรื่องนะเนี่ย ดวงดีนะ4 สเต็ปแรกดวงดีมากเลยครับ
メリークリスマス。楽しい時間。
โอเค ต้องมาดูสเต็ปที่ 5 ครับ แต่ว่ายังไม่ได้หน้าตู้นะฮะ แต่ว่ามันก็ออกของมันแบบเกือบทุกสเต็ปอะดวงค่อนข้างดี แล้วก็ในตู้เนี่ยผมมองว่า ถึงจะได้หลังตู้ท้ายตู้เลยจริง แต่ว่ามันก็ยังโอเคนะ มันเล่นได้ดีนะฮะ บันโก้แอนโอซูชิ โอเค เอามาอัพครับ มันจะได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ มีประโยชน์มากในการ drop น้ำหอม drop หยาดน้ำนะฮะ ตัวเดียวเหรอ โอเค ตัวเดียวก็ได้ครับ เพราะว่านี่มัน 5 สเต็ป แล้วก็มาต่อกันเลย เอาให้ถึง 10 สเต็ป สเต็ปที่ 6 ครับ ผีเสื้อ 1 ตัว ไม่มีรุ้ง ก็กดข้ามไป สเต็ปที่ 7 ครับ ผีเสื้อ 2 ตัว มีรุ้งมา เอาอีกแล้วครับ บันโก้อีกแล้วครับ ถ้าผมได้ 3 ตัวนี่คือเท่ากับว่าผมจะเป็น 5/5 นะ เพราะว่าผมมี 2/5 แล้ว ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวก็ได้ สเต็ป 8 ผีเสื้อ 1 ตัว เอ้า ออกอีกแล้ว
あたしにいたずらしようなんていい度胸してるわね。
โอเค หน้าตู้มาแล้ว 1 ครับ นินนี่ครับ ตัวเดียวเหรอ ของผมมันออกแบบกระจายอ่ะ มันแบบไม่หน้าตู้มากองนะฮะ มันแบบกระจายมาก คือมันกระจายไปแบบทั้งตู้นะฮะ ถ้ามันออกหมดทุกตัวในตู้ผมมองว่ามันคุ้มคุ้มมาก ออกอีกแล้วครับ ออกบ่อยจัดครับ นี่มันเลททุกสเต็ปหรือเปล่า โอ้ ตัวนี้หลุดเลทครับ แล้วก็ ตัวเดียวนะ เพราะว่าอิโนเอะ มาขั้นแสดงว่าออกตัวเดียวครับ สเต็ป 10 สเต็ปนี้การันตีครับ จะดวงเกลือยังไงต้องมี 1 ตัวแน่นอน โอ้ โอเค ผมได้ 5/5 เรียบร้อยสำหรับบันโก้แอนโอซูชิ เดี๋ยวก็ทำเวลม่วงในเร็ววันเลย แต่ตอนนี้ก็ยังขาดสมุดทองอยู่นะฮะ สมุดทองผมเอาไปอัพตัวสำคัญสำคัญหมดเกลี้ยง 11 11ไม่มี 12ผีเสื้อ2ตัว 3ตัว มันต้องอย่างนี้ อย่างน้อย2ตัวครับ 2ตัวแน่นอน มีโอกาสที่จะออก3ตัวเช่นกัน แต่ว่าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2ตัวแน่นอนครับสำหรับกาชานี้
約束するわ。私がいる限り、どこのどんな相手でもね。
นินนี่ม่วง ดรอปน้ำหอมเล็กใหญ่ ติดออนแรงทุก5วิ
ニニーちゃんもノエルちゃんって呼んでくださいよ。私、名前の方が気に入ってるんです。
โอ้ กระจายมากครับ ออกแบบทุกตัวในตู้เลยครับ ถือว่าแจ๋วครับ แต่ยังขาดเมซี่นะเนี่ย ขาดเมซี่กับโนเอลหน้าตู้ครับ เรายังไม่เห็นนะ เมซี่ผมมีแล้ว แล้วก็โนเอลมีแล้ว แต่ก็อยากได้โนเอลนะ เอามาเสริมหน่อยเพราะว่าอยากได้เอาไปตีกิวนะตอนนี้
始末書2枚書いてやら。
บรูโน่แดง โอเค
こんな傘なら悪くねえな。
บรูโน่ม่วงมาครับ ของดี สเต็ป14 สเต็ปนี้ไม่ได้ก็ไม่โกรธครับ ไม่เป็นไร เพราะเราได้มาเยอะมากๆเลย อ้าว ลุงมาอีก โอ้โห นี่กะจะออกทุกสเต็ปเลยไง
でバッチコイだこ。
ดีจัดเลยครับ สำหรับการเปิดรอบนี้คือออกบ่อยจัดอะ ออกบ่อยมากฮะ แล้วหลังตู้ไม่ได้แย่นะ สำหรับตู้นี้นะ ดูดีนะครับ เล่นได้ดูดีเลย เป็นตู้ที่คุ้มอะ เปิดมาแบบไม่ต้องกลัวเกลือนะฮะ ปกติหลังตู้มันจะแบบน่ากลัวใช่ไหม แต่หลังตู้นี้มันไม่ได้น่ากลัวนะฮะ มันอาจจะเก่า แต่ว่ามันแบบหอคอยต้องการตัวเลย บุคคลหายากนะ
ニニーちゃんって呼ぶなって言ってんでしょ。
โอเค นินนี่ ก็สำหรับ 15 สเต็ปออกเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ผมอยากได้โนเอลอ่ะ มันไม่ออกเลยฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูสรุปกัน เราได้ตัวไหนบ้างนะ ไปที่ตัวละคร กดเรียงใหม่ กดที่เพิ่งได้รับครับ แล้วก็เฉพาะ 5 ดาว โอ้ นินนี่ โอ้ เยอะอยู่นะสำหรับ 15 สเต็ปนินนี่ม่วงมา 2 ครับ นินนี่เขียวมา 2 ครับ บูโน่แดงมา 2 ครับ บูโน่ม่วงมา 1 ครับ โนเอลส้มมา 1 ครับ บันโก้มา 3 เลย หลุดเลท 1 ครับ นินนี่ส้ม 1 ครับ โนเอลฟ้า 2 ครับ หลุดเลทโทเซนมา 1 ครับ โอเค เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าดวงดีมากครับสำหรับการเปิดรอบนี้นะ เพราะออกเกือบทุกสเต็ปเลยนะฮะ แต่ก็แอบเสียดายที่ว่าไม่ได้โนเอลนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละไงใครที่เปิดตัวนี้ก็ผมบอกว่ามันค่อนข้างโอเคนะ คุ้มอยู่ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ